เพราะเมื่อกี้ถามว่าทรัมป์รับเงินเดือนแค่หนึ่งเหรียญ ถ้าเป็นนายกประเทศไทย ควรจะรับไหมหนึ่งบาทหรืออะไรเงี้ยนะฮะผมผมคิดว่า นายกประเทศไทยเราวันนี้เนี่ยรับเงินเดือนสองสามทาง ซึ่งเป็นเรื่องแปลก ตอนที่ผมเป็นรองนายก เป็นสสเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศ เขาให้ผมเลือกรับเงินเดือนแค่ทางเดียว ผมก็เลือกรับเงินเดือนในฐานะรองนายก ที่จริงผมควรจะรับแบบท่านนายกประยุทธ์นะฮะรับตั้งแต่เป็นสสเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศ เป็นรองนายกผมก็จะได้สามเท่า วันนี้ก็ต้องฝากถึงผู้บริหารประเทศในขณะนี้ คณะรัฐมนตรีที่มีสองตำแหน่งเคยเป็นอดีตข้าราชการหรืออดีตทหาร ท่านกินเงินเดือนสองสามที่เนี่ยในเวลาเดียวกัน และท่านทำหน้าที่เดียวเนี่ยมันแตกต่างจากสมัยที่พวกผมเป็นนักการเมือง อย่างมาก ท่านต้องตอบสังคมให้ได้ ว่าทำไมพวกท่านถึงกินเงินเดือนหลายช่องทางเหลือเกิน อย่างพวกผมเป็นนักการเมือง ผมพูดได้ชัดว่าผมกินเงินเดือนช่องทางเดียวนะครับ ก็อยากจะฝากไว้ แล้วถ้าผมเป็นนายกรัฐมนตรีประเทศไทยและผมร่ำรวยแบบทรัมป์ผมจะขอรับแค่บาทเดียว บังเอิญไม่ได้ร่ำรวยแบบทรัมป์